มามาคราวหลังจะได้ชิน มาถึงปุ๊บก็จับตรงได้เลย เวลาใครไปใครมาที่วัดเราก็โอ้โยมปฏิบัติธรรมที่วัดเรานะนั่งสวย นั่งเรียบร้อยนะไม่มีอะไร ที่ว่าจะไม่ตรงกันเลยนะดูแล้วงดงามนะงดงามในเบื้องต้น นะอาจจะช่วงนี้ก็มาให้ใส่ ใส่บาตรได้ท่านก็ทำงานที่วัด แล้วก็ได้ คอยช่วยอนุเคราะห์นะญาติโยมเวลามีสวดมนต์อะไรพระก็รวมตัวรวมใจแต่ร่วมกันสวดทางด้านบน ญาติโยมเห็นก็จะรู้สึกว่าเอพระที่นี่ให้ความร่วมมือในการสวดมนต์อาตมาขึ้นไปเห็นก็รู้สึกชื่นใจนะปกติก็ไม่ค่อยได้อยู่วัดนะเดือนหนึ่งก็จะอยู่ตั้งสามสี่วันนะไม่เกินนี้ วันนี้ก็ไม่ว่างติดภารกิจที่สวนลุมเหมือนกันแต่ว่า ก็วัดเราดีกว่านะมาบอกเข้าไปว่าขออยู่ที่วัดสักวันหนึ่งแล้วกันวันนี้ เห็นญาติโยมมาเยอะนะอยากจะอยู่ทุกวันเลย รู้สึกชื่นใจนะโยมมากันขนาดนี้พระพุทธศาสนาของเราก็ ต้องอาศัยพุทธบริษัทนะโยมนะอุบาสกอุบาสิกาพวกเรานี่แหละพุทธบริษัทสี่นะภิกษุภิกษุณี มาร่วมกันในการ ก็เรียกว่าพัฒนาพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปโยมคิดดูว่าถ้า รุ่นเราไม่เข้าวัดเนี่ยรุ่นต่อไปจะเข้าไหมเขาไม่เข้าเองแล้วนะโยมนะ เด็กๆรุ่นต่อไปเขาไม่เข้าวัดเองแล้วพระต้องไปหาต้องเอาวัดที่ได้โอ้ไม่อนุโมทนาเขานะพอไม่อนุโมทนาเนี่ยเปลี่ยนไปอิจฉาทันทีนะริษยาทันทีจริงไหม เออจริงนะโยมนะ เออเพราะฉะนั้นโยมก็ดูให้ดีนะเออใจเราเนี่ยมันต้องพอพลัดพรากไปก็รู้สึกเสียใจเพราะเราเกาะเอาไว้แล้วนะมันปลดออกไปไม่ได้เพราะฉะนั้นโยมก็ต้องศึกษาในโยมศีลแปดที่นี่เข้ามาศึกษาโอ้ยอดเยี่ยมเลยโยมนะแต่ปกติ ที่โยมมาเนี่ยปกติที่โยมมาเนี่ยเรามากันประมาณนี้ไหมหรือมาเยอะกว่านี้ทุกที ศีลแปด ประมาณสี่สี่ใช่ไหมอาจารย์ ยังไม่แน่ใช่ไหมอ่าแต่แต่ปีที่แล้วก็มีนะโยมนะถ้าโยมคนไหนไม่เคยมาโยมลองมาดูนะเออสิบสามสิบสี่อยู่วัดไม่รู้ทำอะไรปล่อยให้เขาสาดน้ำโยมมาที่วัดดีกว่าที่วัดก็มีสาดน้ำเหมือนกันอยู่ที่บ้านให้แต่เขาสาดอย่างเดียวมาที่นี่พระจะนั่งให้สาดเลยอ่าสี่สิบกว่ารูปนะโยมเราคือพระ พระนั่งกันประมาณสี่สิบกว่ารูปนะ นั่งเสร็จแล้วก็เฉยๆพูดอะไรไม่ได้โยมเข้ามาถึงเขาก็เอาน้ำเทใส่เอาน้ำเทใส่ ถ้าเป็นถ้าเป็นโยมทั่วไปเขารู้เขาก็เทใส่ก็คาดว่าจะกลับมาทันนะโยมนะก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรก็อยากจะได้โยมท่านไหนที่อยากจะเอาลูกเอาหลานมาบวชปีนี้ก็มีใช่ไหม มีบวชวันไหน หกเมษาเหมือนเหมือนอยู่คนละวัดนะโยมนะ มีอะไรต้องถามพระในวัดตลอดเลย ก็หกเมษานะโยมนะหกเมษานะโยมก็ไหนเขาไม่ไม่เรียกบวชเณรนะคือเอาเอาลูกโยมมาเลี้ยงนะนะ เออ คือคือยิ่งตัวเล็กเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะโยมนะตื่นเช้ามาก็ร้อง แดดร้อนมันก็ร้องเย็นไปมันก็ร้องห่มผ้าไม่ได้ก็ร้อง กินนมมากปวดท้องก็ร้องก็กินเองอ่ะ อืมก็ร้องพระโอ้เพื่อนนะไม่รู้กันก็ มีเพื่อนมีลูกนะก็เอามาบวชได้ สิบเอ็ดถึงสิบห้าปี โยมก็จะได้มาวัดด้วยนะเมื่อลูกบวชแล้วใจก็อยู่กับลูกนะก็จะได้มาวัดด้วยมาวัดก็จะได้ทำกิจกรรมที่เป็นบุญให้มากขึ้น นะโยมสำรวจตัวเองนี่วันหนึ่งนี่เราทำกิจกรรมที่เป็นบุญหรือเป็นบาปนะ หรือว่าไม่ได้ทำทั้งบุญทั้งบาปเฉยๆนะ